เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรถนาายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจใแน่วแนว่มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมา ดเดวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับ ตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายบายคลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราเให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครองก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความบุพันโดยนึกถึงความเป็นจริงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายาจะต้องเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นแม้แต่ต้นหมากลากไมก้ภูเขาเรากาโลกใบนีน้ก็เสื่อมลงไปทุกวันสักวันก็จะทั้งสลายไปได้กกับวินาศ เกิดไฟไปลยกันน้ำไปลยกันลมไปเลยการเป็นตน้นวินาศไปหมดพังไปหมดถ้าพูดถึงคนแล้วก็ถึงแต่ผู้กลรจิดเราเนี่ยบรรพบุรุษบุปการีหมู่ใหญ่ของเราเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายหายไป สังขารกับทางผปต้องผ่านกันไปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสมบูรณ์ในวิชาและจรณนะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณโดยลงเองแต่จะรู้ดโดยลงเองโดยชอบแล้วก็สั่งสอนมนุษย์และเทวายังต้องดับขันธบริณีพาน ละอรหันทั้งหลายกระดับค <eps> ันทบปิธ uh ิพานละปัเจคุติเจ้าเอ่ยเนเดินอากาศได้ทรงอภิญญาอะไรต่างๆก็ย uh ังตั้งดับขันทบปิธิพานไปกันหมดทั้งสิ้นมหาปูชนียาจารย์ของเราผู้มุ่งปิสุที่สุดแห่งธรรม รู้เรื่องราวของสรพสัตว์สรพสิ่งทั้งหลายมีรู้มียานัศนะอันแจม่มแจ้งมีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่มุ่งที่ไปปรับมาประหารกิเลสให้สิ้นเชื่อมือยเศจยังถูกพยายมารจับถอดกายได้คุณาอาจารย์ของเราก็เช่นเดียวกัน ็ยังถูกถอดกายสังขารก็มีวันเสื่อมกันไปแล้วก็จะต้องผัดพลากจากกันไปนับภาษาอะไรกระตัวของเราเนย,ยังมีคุณธรรมและคุณวิเศษไม่เทียบเท่ากับท่านทำไมจะไม่ผูกพังก็จะตั้งเสื่อมสลายหายกันไป สักวันหนึ่งคนเป็นอย่างไรสิ่งของเสื้อป้าที่อยู่อาศัยรดลาทรัพสมบัติอำนาจวาสนาพวกพร้อมบริวารก็ต้องพัดปลายจากเราไปหรือเราควรจะพัดปลายาสิ่งนั้นไปนี่คือความจริงแท้ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเพราะฉะนั้น ให้คลายความผูกพันอย่าไปยึดมั่นถึงมั่นจนเกินไปเพอเป็นตัวเราเป็นของของเราทั้งหมดนี่แค่เป็นเครื่องอาศัยให้เราได้มาสร้างบารมีมาทำปณิพนใ้แจ้งสแสวงบุญสร้างบารมีเท่านั้น คิดได้อย่างนี้เนี่ยใจเราก็จะได้คลายความผูกพันแล้วก็ควรคิดกันทุกทุกวันวันละหลายหลายหนเราก็จะได้ตั้งหน้าต่างตาทำมาหากินทำมาค้าขายแล้วก็ทำมาสร้างบารมีจะทำให้เรามีนกำลังใจในการทำทานรักษาศีลแล้วก็จะเริญนภาวนาทำศีลสมาธิปัญญาให้มันเกิดขึ้น ศีลส,สมาธิเป็นญาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะทําให้ยิ่เนีนไปเป็นอธติศีลอธติจิตอธติปัญญาเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปใช้เวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีพี่นิปิจารณาเรื่องราวความจริงของสัพสัตว์และสัพสิ่งอย่างนี้แล้วเราว็จะได้คลายความผูกพันเป็นอัตโนมัติ ็จะทำให้ใจของเราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายที่เร็วเข้ามันก็จะย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวหลังจากที่ห่างเหินเหมือนมางจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกันไปนานแล้วไปติดในสิ่งเหล่านั้นในคนสัตว์สิ่งของเรือ่องนรูปสิ่งกิเลสมสมบัติธรรมรูรดต่าง,างเหล่านั้นเป็ตนต้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่ให้ความเต็มเปลี่ยนของชีวิตไม่ได้ความสุขที่สมบูรณ์ที่แท้จริงที่เราสแสวงหายอยู่ไม่ได้ความพึงพอใจสูงสุดกับชีวิตเพราะฉะนั้นต้องมันคิดอย่างนี้บ่อยๆใจก็จะกรวมได้ง่ายแล้วว่ามันไม่ผูกพันกับสิ่งใดจนเกินไปผูกพันแค่ เป็นเครื่องอาศัยกันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเมื่อเราทำใจได้อย่างนี้แล้วเนี่แจงเราก็จะรวมนึกน้อมไ้ในกลางกายฐานที่เจ็ดมันก็ง,ง่ายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆไปอยู่ในบริเวณแถวกลางท้องของเรานะั่นนหะเราจะนึกได้ง่ายแต่ไม่มีการลุ้นเกรงเพ่งจ้องคือพอปล่อยวางแล้วมันจะกลับทิตั้งดังเดิมของใจคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจิตเองเนะี่ยใจก็อยู่ๆตรงเนี้ยนิ่งๆนุมๆ เบาเบาสบายสบายถ้าเราเผื่อเหนียวไว้สักนิดแล้วก็เอาใจผูกพันไว้กับสัญ,ญลักษณ์ของพระรัตนตรัยคือจะนึกเป็นองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์เอาไว้ในกลางท้ององเราก็ได้ขนาดไหนก็ได้ให้ท่านนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา อันหน้าออกไปทางเดวกตัวของเราหรือบางคนถนัดนึกถึงดวงแก้วใสๆเหมือนเพชรสัเม็จหนึ่งที่ใสบริสุทธิ์กลมรอบตัวงามไม่มีทิฏฐิอยู่เดกลางทองของเราก็ได้หรือบางคนคุ้นเคยกับการนึกถึงมหาปชินาจารย อดีตบุคคลหลงปูของเราผูคคนพบวิชาธรรมกายจะนึกน้อมท่านยที่ศู์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือถ้าใจเราปล่อยวางได้ก็ไม่นึกเป็นภาพก็ได้ยุี่ศู์กลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องของเรา แล้วเรารก็ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆสม่ำเสมอให้เสียงดังออกไปจากในกลางท้องของเราเคือลากระเสียงที่ดังออกมาเองเป็นสำนึกลึกๆ ไม่ใช่เป็นการท่องแบบใช้กำลังภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหัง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  ดงังออกไปจาในกลางท้องของเรานะ่จ้าเหมือนเปนเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งกำเนิดแห่งอนุภาพไปมีประมาณที่ลึกๆไกลๆจากในอายตนะนิพพานุานดังมาจากกลางท้องผ่านสูงกลางกายฐานที่เจ็ด พื่อขจัดสิ่งที่เป็นมล,ลทินของใจบาปอากุศลธรรมต่างๆมีบาปกับวมบาปมาให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายเจือจางละลายหายสูญไปคงเหลือแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของใจเราที่ใสใสปราศจากนิวรณ์ความนคิด เกี่ยวกัเรื่องกามมาชันทะความขัดเคืองใจความผูกโกรธปกยาบาทความสงสัยในเรื่องราวของบรรตนตรยัยความฟุ้งไปในเรื่องต่งตางๆความง่วงความท้อความเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นให้หมดสิ้นไปความมืดในดวงใจของเ,าเราจะถูกกำจัด หมดสิ้นไปเหมือนดวงอาทิตย์ดวงตะวันที่สาดแสงเงินแสงทองผูดขึ้นไทยามอารุณนไทยยามเช้าขจัดความมืดในอากาศให้หมดสิ้นไปทำให้อากาศสว่างมองเห็นสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย นึกไปได้ใจที่ใสยเยือกเย็นอย่างนี้ในลูกนะสติก็สบายและสม่ำเสมอก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเราจะมีความสุขแล้วก็สนุกต่อการจเจริญสมาธิภาวนาโดยไม่มีความรู้สึกว่าต้องพยายามทำใจเป็นสมาธิต้องฝ้นใจไม่ให้ฟุง้ง จะไม่เกิดความรู้สึกอย่างนี้จะเต็มป่ไปด้วยความสมัครใจสุขใจสบายใจบุญมันเทิงเกิดขึ้นในการเจริญสมาธิภาวนาเพื่อสแสวงหาพระรัตนตรัยในตัวให้รู้ทุกคนเนี่ยทำกันอย่างนี้นะจ๊ะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น ลมพัดเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเีพยรนทำงานที่แท้จริงของเราคือการแสวงหาพระรัตนตรัยในตัวก็ให้ทำให้อย่างถูกหลักวิชานะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลุกนาต่างคนต่างน,นั่งกันไปเย็ยบเยียบนะจ๊ะเมือ่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว